ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ ทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
สุกัสครับ
มาจากไหนครับผม
มาจากกลุ่มดินแดงครับ
อาชีพครับ
นักศึกษาครับ
นักศึกษาครับด้านหน้าขวามือครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
มาจากไหนครับ
มาจากโซนเพชรเกษมครับ
ครับอาชีพครับ
อ่าขายส่งครับ
ผมมีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาที ถ้าคุณมาพร้อมความกล้าจงแสดงมันออกมาถ้าคุณมาพร้อมความกลัว จงชนะมันครับ สังเวียนนี้สามนาทีนี้ร้อยสองนี้ครับ พร้อมนะ หายใจหายใจก่อนหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆนะ พร้อมนะไป อุ้ยสวย สวย เดินครับเดิน พร้อมไหมครับ เข้าไหมเข้าเข้าขาเข้าจุกปะจุกปะไม่เป็นไรไม่เป็นไร พร้อมนะครับพร้อมนะครับไป สวยสวย สวยครับลุง
สอบสอบสอบ
พร้อม อย่าอย่ามุง อย่ามุงครับ เนี่ยเหมือนแขนก็กระแทกเข้าตรงนี้ครับ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม นี่นี่ ไม่ไหวอย่าฝืนนะไหวนะ ระหว่างนี้หายใจครับหายใจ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 เรื่อยๆหายใจเรื่อยๆ เอายัง ครับพร้อมครับพร้อมครับ ไป เดินครับเดิน สวย อย่าหันหลังพยายามอย่าหันหลัง อันตรายครับอันตราย ไป หายใจครับหายใจ เดินครับเดิน สวยครับ ไป เจ็บตรงไหนเป็นไรบอกนะครับอย่าฝืน เดินครับไป หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแป๊บเดียว หัวใจเดียวครับหัวใจเดียว
อาการเมื่อกี้
อะไรนะ
อาการเมื่อกี้
หมอครับอาการเมื่อกี้ครับอาการเมื่อกี้
ไหวหรือเปล่าคะถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะ
ไม่ไหวอย่าฝืนนะ ข้างหน้าเอาใหม่ข้างหน้าเอาใหม่
หยุดเนาะ
ไป
โอเคนะคะ
โยกครับโยก อันนี้ครับ ฮัลโหลครับ หากล้องหน่อย เป็นไงครับ ความรู้สึก ได้ละได้อะไรไปบ้าง
ได้เพื่อนครับ
ได้เพื่อนใช่ไหมครับทางด้านนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับ ขอบคุณพี่มากเลย
ครับผม ไปใครในกระซิงนะครับก่อนครับผม